ใส่เสื้อ I'm Noob โอโอใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอโอมันเท่ที่สุด ใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้านไวป์ออนเท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ การตัดต้นไม้มาส่งผลกระทบมาถึงทุกวันนี้ เราตัดไม้กันทุกวันทุกวันทุกวัน 99 วันเราตัดไม่มีหยุด ต้นไม้มันเลยหายไปหมดตอนนี้ กลายเป็นพื้นหญ้าแห้งๆ นี่คือ 99 วันกับป่าที่มันแห้งๆ ป่าแห้งแล้ง เราตัดไม้เหมือนเดิม แล้วก็มีต้นให้ปลูกใหม่ โอเค ครับผมตรงนี้คือที่รับอ๋อมีม้ามาด้วย <laughs> มีม้ามาส่งโต๊ะครับ นี่คือแคมป์ไฟเหมือนเดิม แล้วก็เติมไฟไป ถึงแม้ว่าจะเป็นป่าที่แห่งใหม่ที่ต้นไม้น้อยลง แต่การตัดไม้เติมไฟยังเป็นภารกิจหลักอยู่ เติมไฟจนกว่าจะเต็ม 100% นี่คือ tutorial โอเคครับผม 100% ขยายพื้นที่เรียบร้อย มีกระต่ายเหมือนกัน ถึงแม้ว่าป่ามันจะเริ่มหายไปแต่ว่ากระต่ายก็ยังอยู่โอ้มีเลือดบอกด้วย จะเดินไปไหนล่ะ รอหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึง2 ชิ้น มาตั้งไว้ก่อน มีแครอทก็ยังโตบนพื้นนะแครอท ถึงแม้ว่าจะแห้งแล้งก็ตาม แครอทก็ยังโตอยู่ เติมไม้ไปอันนี้คืออะไรเนี่ย เปลี่ยนจากการช่วยเหลือชีวิตมาเป็นการตามล่า ระวังในป่าให้ดี มีหมูป่า จากกวางกลายมาเป็นหมูป่า เจ้ากวางน่าจะไม่รอดแล้วมั้งเอ้ยนี่อะไรเนี่ย ที่ทรังพุ่มไม้แห้งๆอ๋อ เป็นเชื้อเพลิงได้เอาก็ไม่ต้องตัดไม้สิอย่างนี้ เป็นเชื้อเพลิงได้ ได้เยอะหรือเปล่า เป็นเชื้อเพลิงได้เยอะไหม เฮ้ยก็ได้อยู่ ไม่ต้องตัดไม้แล้ว เหลือ2เรียบร้อย เราไปที่ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ โอ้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 บวกไปเลยดีกว่า บวกไปเลย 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 อือฮึ เรียบร้อย ให้เนื้อมาชิ้นเดียว เลือดหิวไหมเนี่ย หิว อันนี้คือ tomato soup ได้ซุป tomato มา เพิ่มความหิวได้เยอะโอ้มีด โอ้มีดนี้คิดถึงมากเลย อย่างกับ Dead Rails บรรยากาศมันก็เหมือน Dead Rails นะ กลางคืนกำลังเข้ามา โอเคครับ เราจะได้เจอกับกวางไหมเอ้ยหมูป่าไหม หมูป่าจะมาหรือยัง กวางเปลี่ยนไปกลายมาเป็นหมูป่า อ๋อนี่เหรอ มีบางอย่างอยู่ในความมืด เฮ้ยมันไม่เหมือนหมูป่าเลยนะ มันเหมือนกวาง มันเหมือนกวางป่วยนี่หรือเปล่า คือนายใช่ไหม คือนายใช่ไหมเจ้ากวาง กวางไปไหนไปไหนไปไหนจะมานี่สิมานี่ จะไปไหนล่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ damage เยอะขึ้น ได้หนังด้วยโอเคเหมือนกันเลยครับ <laughs> นี่คือบ้านอะไร ฮะ trade เหรอ โอ้แลกของได้อาวุธดูแบบอันนี้มากตื่นตาตื่นใจมากใช้อะไรเนี่ย เหมือนใช้เป็น gem อัญมณีมี trader มาที่บ้านโอเคครับอันนี้คืออะไรอีกอะ อ๋อแร่อยู่ตรงนี้ตักแร่ที่พื้นเอามากรองตรงนี้มันต้องเป็นอาชีพหรือเปล่า อาชีพขุดแร่99คืนกับการขุดแร่ผมว่าความหิวมันอยู่ได้นานอยู่นะ trader อยู่ไหน trader อยู่นี่โอ้คุณพี่ขากระต่ายได้เลยครับเฮ้ยไม่ drop หน่อยสิขากระต่าย อย่าหนีไปไหน What โอเค ขากระต่ายมาแล้วครับ เปลี่ยนขวานใช่ไหม มีแผนที่มีตะเกียงแล้วก็มีกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นกระเป๋าครับผม แล้วก็เอานี้มา wolf skin มีมีดมีขวานที่ดีขึ้นอันนี้คือหนังสือการขี่ม้าเฮ้ย จริงเหรอผมว่าอันนี้ดีกว่ามั้งหนังสือการขี่ม้า อ๋อเรียกม้าได้ใช่เปล่า อ๋อเรียนรู้ครับเรียนรู้การขี่ม้าจากการกินหนังสือเข้าไป <laughs> มันดีมากกินอันนี้ก่อน tomato soup โอเค เรียนรู้การขี่ม้าเรียบร้อยแต่ว่ามีม้าไหมแถวนี้ มีม้าให้ขี่ไหม ปืนกับมีดมีดชนะมีดกับมีดมีดกับมีด มีดชนะครับโอ้ไม่หยุดอีก เยอะจังเลยเยอะจังเลย หมดหรือยัง หีบสมบัติ เลือดรีได้ดีมาก โอเคโอ้โหปืน โอเค อันนี้ bandage เก็บมาเก็บมา เก็บมาอันนี้ฮิวไปก่อนเวอร์ชัน1 tutorial ยังไม่จบเลยนะฮะอันนี้คือ อ๋อไขมันสัตว์ ไว้ทำอะไรอ่ะ ไฟเหรอ อยากหาม้ามาขี่จังเลย นี่คือโอ้ เดี๋ยวขวานดีขึ้นขวานดีขึ้น3 นัดโอ้โห <laughs> กินกระสุนเปลืองมาก กระสุนลูกอมลูกอม เฮ้ยลูกอมอ๋อต้องกดอยากเจอเจ้ากวางเมื่อกี้กวางหรือหมูป่าไม่รู้ มาไหมมาไหม จะมาไหมคืนที่2เอาเหล็กมาใส่ตามคำแนะนำ ของ tutorial ดูเหมือนจะเล่นไม่ยากนะเลือดลดไม่เยอะ ศัตรูสู้ไม่ยาก ในนี้มีหีบสมบัติ เช้าแล้ววันที่3ได้ไขมันสัตว์อีกแล้วอ๋อเป็นอันนี้เหมือนเป็นถังน้ำมันอะ feel เดียวกัน มันคือเชื้อเพลิงเอาละเอาละขยายก่อน ไขมันสัตว์ อันนี้เติมไปก่อน โอเคเลเวลต่อไป ได้ gem ด้วยได้ลูกอมด้วยใจดีมาก อ๋อนี่อ๋อต้องไปตามล่า2คน ทางนู้น <laughs> โอ้กวางป่วยจริงด้วยฮะไม่ใช่หมูป่า ไม่ดูไม่เหมือนหมูป่าเลย ดูเหมือนกวางป่วยมากแล้วเดินทะลุไม่ได้ด้วยติด กลับไปเลยนะ กลับไปเลยนะกวางป่วยป่วยเลยไม่กินยาผอมแห้งแรงน้อยจริงๆ อ๋อต้องตามล่าตอนกลางคืนเหรอ โอเคครับคืนนี้เหมือนจะมีอะไรมานี่คือ แน่นอนฮะ เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง แม่นมากแม่นมากโอ้โหเต็มเลย3 นัดคนนี้3 นัด คนมีปืนดีกว่า กระสุนอีก4 นัด มีปืนอีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีก็อันนี้เลย ลุยเลยกระสุนไรเฟิล มีแต่ปืนพก อันนี้ นี่ โอเคนี่ หมดหรือยัง เคลียร์ไหมข้างบนอีกคนนึงอ๋อนี่ไง bandit bandit ตั้งใจเรียนก็จะเป็นบัณฑิตแต่นี่คือ bandit bandit reload reload อุ้ยเลือด800เลือด800โอ้โหโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ฮิวก่อนกี่นัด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  reload กี่นัด reload กี่นัด reload ขอฮิวขอฮิวแป๊บนึงขอฮิวแป๊บนึงโอ้ เอา199โอ้โห มันไม่โดนนะเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไรกลับมาที่บ้านก่อนเดี๋ยวเขาไปตรงนู้นวุ่นวาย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 ยังเลย วุ่นวายยังเลยฮะฮะหืมหืม หืมโอ้ drop ทองด้วย อ๋อทองเอาไว้ตรงนู้นได้ไป trade ได้ กินดีไหมกินก่อนโอเคไปเคลียร์ตรงนู้น อยู่ไหนนะแล้วไหนหมูป่าล่ะหรือว่านี่คือหมูป่าหมูป่าเหรอ มันไม่เหมือนหมูป่าเลยนะ ไม่มีความเหมือนหมูป่าเลย เรียบร้อยครับผมคนแรก จัดการไป drop อะไรไหม เหมือนจะ drop เก็บมาก่อน โอ้โห น้ำมัน <laughs> อันนี้น้ำมันของแท้ เช้าเรียบร้อย อ่ะฮะได้มาหนึ่งคนแล้วเราได้อะไรอ่ะ อ๋อ trader มา trader มา ไม่ trade อ่ะแล้วนี่คือจัดการแล้วเป็นยังไง เอามาวางที่บ้านอ๋อแค่นี้ คนแรกก็ได้เรียบร้อยอ๋อต้องไปจัดการครับอ๋อมาวางอย่างนี้เลย <laughs> เป็นไงล่ะนาย อ๋อรองเท้า อันนี้คือหน้ากากวัดโอ้ นี่อย่างเท่ได้ของเหมือนเป็นเกราะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพิ่มเห็ด เห็ดเก็บมาก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้ tomato soup tomato soup เก็บมาเก็บมา นี่อ๋อชุดเกราะ ว้าวเฮ้ยทำไม map มันไกลจัง มาไกลมากเลยโอ้ชุดเกราะอีก iron 2 อันเลยโอ้โห ตกดึกอีกแล้ว เราไม่กลัวเลย What โอ้ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เหมือนเป็นลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นลัทธิอะไรไม่รู้อยู่นี้โอ้ โหสปอนตรงนี้เลย <laughs> เสียงเหมือนกันอีก เสียงกวางเวลากลัวไฟแย่ ของ drop ไป drop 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 อะไรใส่ไฟได้ใส่ไฟไปเลยโอเคไฟขั้นหนึ่งเต็มแล้วยังมีอีกขั้นหนึ่งครับอ๋อนี่เจ้าหมี มาถึงโซนเจ้าหมีแล้ว ดุกว่าน้องหมา เห็นนะโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยเสือเหรอ โอ้ไรเฟิล สักทีอุ้ยเกือบ โอ้ อยู่ไหนอะเมื่อกี้ลัทธิ นายมีธนูเรามีปืน <laughs> ไหน ลัทธิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเยอะตัวนี้เลือดเยอะ เลือดเยอะ เลือดเยอะนะเรา เลือดเยอะเลือดเยอะเหรอเรียบร้อย drop อะไรเนี่ยหน้ากาก ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้แฮะโอเคอันนี้คือกระเป๋าที่ดีขึ้นมีอยู่แล้ว มันน่าจะเก็บได้นะหน้ากากอันนี้ แล้วนี่คือ ที่ลัทธิ อ๋อ อ๋อเป็นการเซ่นไหว้ เท่าไหร่เท่าไหร่ต้องเติมเท่าไหร่1 2 3อีกเพียบเลยอ๋อตรงนู้นเต็มตรงนู้นที่เราไปสู้มา เก็บมาเลย ตรงนี้ครับพี่ไรเฟิล พี่ไรเฟิลพี่ไรเฟิล พี่ไรเฟิลครับผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกลับข้างในมีอีกข้างในมีอีกโอ้ยเพียบเลยอะ อยู่เป็นแก๊งเลยเนี่ย เอ้าบางคนหาย บางคนไม่มีร่างร่างหายไป นี่คืออ๋อนี่คือหมูป่า โอ้ โอ้จระเข้ก็มี <laughs> ทำไมป่าแถวนี้มันเริ่มโหด ป่าแถวนี้เริ่มโหดมากอ๋อติดเห็ดพิษอีกเอาโอ้โซนเห็ดพิษโอ้ยเจ้าหมีโอ้โหเต็มไปหมดเลย โหดมากตรงนี้โหดมากตรงนี้โหดจริง เดี๋ยวหาที่ไม่เจอแป๊บนึง เดินวนนี่แหละ เขาตามเรามาไม่ทันหรอกคืนนี้โอ้โหเจ้ากวาง เอาเจ้าแพะครับแพะแพะไม่ใช่กวางก็ว่าอยู่ ข้างหน้าตรงนี้ รูปหัวกะโหลกอ๋อนี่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  โอ้โหกระสุน โอ้โห shotgun ครับผม ว้าว กระสุน shotgun 100 นัด <laughs> อย่างโหด กินแครอทก่อน กินแครอทประทังชีวิตก่อน ไหนลองดูซิน้องหมา <laughs> อ่ะคืนนี้มีคนมาแคมป์ไฟ <laughs> มาเลยบอกเลยว่ามาเลย เชิญชวนให้มาที่บ้านเลยครับผม คืนนี้ไอ้พวกเราคืนนี้เราจะบุกไปเต็มกำลัง ได้เลยครับผม พร้อมกับเจ้าแพะ อยู่ตรงนู้นเจ้าแพะมาใกล้ก่อนเลยเอาติดไฟด้วยอ่ะ <laughs> โอ้โห คือแบบ <laughs> shotgun นี่สุดยอด นี่ หีบสมบัติที่ดีขึ้น ข้างในคือ โอ้กระเป๋าใหญ่ขึ้น โอเค25เหมือนกันอีกจำนวนที่ช่องเก็บตรงที่มีคนเยอะๆเมื่อกี้อยู่ตรงไหนลองจระเข้ดูสิ โอ้โห แบบ สุดๆครับ shotgun นี่คือแบบ OP มากปืนอะไร shotgun เหมือนกันเหรอหรือว่าไรเฟิล ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ปืน OP มากของแน่นครับโอ้หน้ากากครับผมหน้ากากอีกาดำ เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดนี่คือที่สุด โยนไปเลย เรียบร้อย3ร่าง เปิดประตู วาร์ป อ๋อทำการเปิดพิธีเรียบร้อย ประตูเปิดออกมา ไป teleport ฮะอ๋ออู้ อ๋อนี่ไงหมูป่าหลับอยู่เจ้าแพะจะมาที่นี่ไหม ตื่นแล้วครับลูกป่าโอ้ยหมูป่า โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเลือดเท่าไหร่นะ อือฮึมีวงในการโจมตีมีวงในการโจมตีตาแดงแล้วโอ้ อ๋อเรียกลูกหมูออกมาโอ้ทำไมตัวใหญ่ขึ้น ไม่โดนหรอก ไม่ถึงหรอกครับมาสิมาสิ แล้วสุดท้าย ยัง ยังอีก ยังอีกเรียบร้อยครับผมร้องไห้ <laughs> ร้องไห้ไปเลย อ๋อหีบสมบัติโอ้ผมโหดมาก ขนาดบอสยังกลัว เอาล่ะ เปิดอันนี้อ๋อต้องเลือกหรือเปล่า ขวาร้ายซ้ายดี หรือว่าได้2อัน โอ้ gem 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 อันนี้ล่ะ ลูกอมด้วย gem ไปซื้อของเหมือนกันฮะ99คืนนี่คือ spear ครับ spear ที่ติดพิษ เรียบร้อยขอโทษนะเจ้าหมูป่า20นาที respawn ใหม่อ๋อโอเค อ่ะประมาณนี้ นี่คือ99คืนนะครับในป่าที่แห้งแล้ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ